Samudkojorn เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Samudkojorn กับผมจ๊อบนิธิ Samudkojorn และขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมโคจรมายังจังหวัดเชียงรายครับและขณะนี้ครับผมอยู่ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายครับผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรล้านนา ชื่อคำว่าจังหวัดเชียงรายก็มาจากพระองค์ท่านเชียงแปลว่านคร รายย่อมาจากพ่อขุนเมงราย ซึ่งจัดได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญอยู่ใจกลางเมือง ใครเดินทางผ่านมาผ่านไปจะต้องแวะเข้ามาสักการะบูชา และสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือ จังหวัดเชียงรายมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ก่อนที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวกันนั้น กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เรามีคนที่รอเป็นเจ้ามืออยู่แล้ว คุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามไปกินอาหารกินฟรีกับผมกับเจ้ามือคนนี้สุดยอดครับผม ขณะนี้ครับเราเดินทางเข้ามาที่ร้านมุมไม้เป็นร้านที่โด่งดังมากๆเลย มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้อยู่นู่นครับผมสวัสดีครับพี่เผ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจ๊อบวันนี้มาไกลถึงเชียงรายเลยนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับผมขออนุญาตครับผมขออนุญาตนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยอันนี้เจ้ามือผมเองพี่เผ่ามีโอกาสมาทานบ่อยไหมร้านนี้พี่
ครับ มามาทานบ่อยครับอาหารอร่อยมากครับ
เนอะ อาหารอร่อยมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้สิ่งที่จัดเตรียมมาแบบนี้เขาเรียกอาหารแบบนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
อ๋อเป็นเป็นลักษณะเป็นขันโตกนะแต่ประยุกต์หน่อยนะครับ เวลามีแขกสำคัญมาเนี่ยเขาก็จะอ่ามีขันโตกนะฮะซึ่งอาจจะยกพื้นมาสักฟุตกว่านะฮะสำหรับอ่ามานั่งรับประทานร่วมวงกัน
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาเจ็ดสีนะฮะ
เป็นของขึ้นชื่อของทางร้าน
ขึ้นชื่อของทางร้านนี่เป็นห่อหมกอ่าขนมครกนะฮะ
อืมอันนี้ก็เป็นอาหารประยุกต์อีกเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ แต่วันนี้พี่ก็เตรียมน้ำพริกอ่องไก่นะฮะซึ่งซึ่งรู้ว่าจ๊อบไม่ทานหมูนะฮะเป็นพิเศษสำหรับจ๊อบครับ
อ๋อ อ๋อเป็นอ่องไก่ ครับ โอ้ขอบพระคุณมากครับผมนอกจากจะเอาท้องมาฝากกับพี่แล้ววันนี้ผมอยากมาเที่ยวเชียงรายในมุมมองที่มันแปลกแล้วก็แตกต่างแล้วก็น่าสนใจ
ครับ ครับ พี่อยากจะบอกจ๊อบว่าเชียงรายเนี่ยท่องเที่ยวได้ทุกฤดูนะครับ
ครับ อืมอืม
เพราะว่ามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเรื่องของกายภาพทางภูมิศาสตร์นะครับ
ครับ โอ
อย่างเช่นใน้วัดต่างๆ ซึ่งเป็นศิลปะล้านนาที่สวยงามมาก มีวัดพระแก้วมีวัดพระสิงห์อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ครับ
และที่สำคัญนะจ๊อบหน้าหนาวนี้เราจะมีการจัดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนครั้งที่สิบที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาถึงวันที่ ห้า มกรา
อีกไม่นานนี้แล้ว
อีกไม่นานครับ อีกไม่นาน
ยี่สิบธันวาถึงห้ามกรา
เราจะจัดขึ้นที่บริเวณที่ริมน้ำกกนะฮะแล้วก็จะมีบูธที่แต่ละประเทศเนี่ยมาออกบูธแล้วก็จะมีการล่องเรือเหมือนคล้ายๆล่องเรือไฟของนครพนมนะครับแต่ก็จะประดับประดาด้วยความสวยงามนะฮะ
อืม ครับ อืม
จะมีการประกวดนางงามอาเซียนด้วย
โอ้โหในช่วงนั้นเลย
นะฮะ นะครับในช่วงนั้น
ผมไปจองหน้าเวทีเลยได้ไหมครับพี่ครับ
เดี๋ยวพี่จัดให้ฮะต้องรีบจองเพราะว่าปีที่แล้วโรงแรมเต็มหมดครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมทราบข่าวนี้แล้วรีบจองเข้ามาเลยครับแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบผมตอนนี้ปลายฝนต้นหนาว
ครับ
มีแหล่งท่องเที่ยวที่แนะนำไหมครับผม
ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
ครับ
จะมีเรื่องของการล่องลำน้ำกกเนี่ยนะครับอันนี้นี่
ล่องน้ำกกเที่ยว
อันนี้ unseen เลยนะฮะเพราะว่าจะเจอทิวทัศน์ที่สวยงามของริมน้ำกกนะฮะ
อืม
แล้วก็มีวิถีชีวิตของชาวจังหวัดเชียงราย
unseen และน่าสนใจมากๆครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่เผ่าพาผมเที่ยวได้ไหมครับผม
อ๋อวันนี้เพื่อนพี่ติดที่จะทำ เอ็ม โอ ยู กับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น
โอ้
ซึ่งเขาจะมา long stay ที่นี่แต่พี่จะจัดไกด์ให้แล้วพี่จัดไกด์ให้แล้วจัดไกด์พิเศษเลยสำหรับจ็อบ
จะฟังอยู่ <laughs> ใจอ๋อมีไกด์ผมนะ อ๋อแต่ไกด์พิเศษเลย
ในในงานนี้เลยนะครับครับครับ
ครับ พาไปท่องเที่ยวลำลำน้ำกก
ครับ
คุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับเราเดินทางมาถึงริมแม่น้ำกกเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้ครับว่าพี่เผ่าจัดให้เราไม่ผิดหวังจริงๆครับนู่นครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปพร้อมๆกันสิครับคุณผู้ชมไม่เอาสิครับไปนู่นครับไกด์กิตติมศักดิ์ของเราครับนู่นครับ
สวัสดีเจ้าไอ้จอบ
สวัสดีเจ้าไอ้จอบยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า
สวัสดีเจ้าฮะครับผมสวัสดีครับ
พี่จ๊อบคะ
ครับเหรอ
accent ค่ะ accent นิดนึง
อ๋อ accent ครับมันต้องขึ้นนิดๆสวัสดีครับเรานี่คือคนที่จะพาพี่ท่องเที่ยวแม่น้ำกก
นิดนิด
ใช่ค่ะ
ความต้องการอะไรของพี่นี่แต่ให้เราได้หมดอยากได้อะไรได้
ได้
นี่เรือเราป่ะครับ
เรือเราค่ะ
อยากจะลงแล้วสุภาพบุรุษช่วยดูแลหน่อย
อ่ะได้ค่ะพี่จ๊อบ
ค่ะ
เฮิบ เฮิบ เอาล่ะก่อนที่เราจะล่องเรือท่องเที่ยวกันไปเรื่อยๆมารู้จักกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักนิดนึงก่อนดีกว่าเราชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ
ริบบิ้นค่ะ
ริบบิ้น ริบบิ้นทำงานเกี่ยวกับ
สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาค่ะริบบิ้นดูแลอยู่ที่ศูนย์แก้ไขปัญหาการหลอกลวงและช่วยเหลือนักท่องเที่ยว รับเรื่องร้องเรียนประสานงาน
ร้องร้องทุกข์อืม
คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ
ครับ อ๋อแล้วคนไทยรับไหม
ค่ะ รับค่ะ
รับเหมือนกันของคุณ
ค่ะชื่อโฮมค่ะ
ผมทำงานอยู่ที่ไหนจ๊ะอะไรยังไง
อ่าทำงานกับสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดค่ะดูแลนักบอลทั่วๆไปค่ะพี่จ๊อบ
อ๋อทำงานทั่วๆไป
ใช่ดูแลไปเรื่อย
เรื่องการดูแลนี่ดีมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องสามารถดูแลผมในเรื่องของการท่องเที่ยวและเดินทางได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนวันนี้สองสาวนี้จะพาผมล่องแม่น้ำกกท่องเที่ยวกับแหล่งอารยธรรมลุ่มน้ำกกแห่งนี้น่าสนใจมากๆครับ ซึ่งการล่องเรือแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ของจังหวัดเชียงรายที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ โดยเราจะล่องเรือกันในแม่น้ำกก แม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดเชียงรายที่ไหลมาจากประเทศพม่า ผ่านจังหวัดเชียงใหม่ เข้าสู่จังหวัดเชียงราย เพื่อไหลออกสู่แม่น้ำโขงบริเวณสบกกอำเภอเชียงแสนครับ ซึ่งไกด์สาวแสนสวยของเราทั้งสองคนก็พาผมล่องเรือจากท่าเรือ ซี อาร์ บริเวณตัวเมืองเชียงราย วิ่งทวนกระแสน้ำไปทางทิศตะวันตกครับแต่จุดหมายปลายทางของเราจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามไกด์สาวแสนสวยของเราไปกันเลยดีกว่าครับ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีหนึ่งหมู่บ้านที่จะพาไปแนะนำนะคะ ก็คือบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร
การเดินทางเป็นยังไงวุ่นวายไหม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่จ๊อบ
ล่องเรือไปเนี่ยเหรอ
ล่องเรือไปชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อเพลินดีเหมือนกัน
หนึ่งชั่วโมงนี้ไม่นานค่ะพี่จ๊อบเพราะว่าระหว่างสองข้างทางเนี่ยเราสามารถชมทัศนียภาพงดงามแมกไม้นานาพันธุ์แล้วก็ชมวิถีชีวิตของเอ่อชาวจังหวัดเชียงรายระหว่างสองข้างทางนี้ได้ค่ะ
เออนี่แอบมองภูเขาหินปูนแบบนี้นะเอ๊ะแล้วน่าอะไรน่าอะไร
หาดเชียงรายค่ะ
ฮะ
หาดเชียงรายค่ะเชียงรายถึงจะไม่มีทะเลแต่เรามีหาดเชียงรายค่ะ
ถึงจะไม่มีทะเลแต่เรามีหาดนั่นก็แสดงว่าในยามที่น้ำไม่เยอะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นชายหาดหมดเลยเหรอ
ใช่จะเป็นอ่าที่เล่นน้ำแล้วก็ที่เที่ยวค่ะที่พักผ่อน
ก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่เพลิดเพลินและคุ้มค่าจริงๆครับกับการล่องเรือเที่ยวแบบนี้เพราะสนนราคาต่อเรือหนึ่งลำอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทสามารถนั่งได้ถึงหกคนด้วยกันเอาละครับและจากนี้เรื่องราวความน่าสนใจของหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด สร้างสรรค์ทุกจินตนาการกล้อง ดี ห้าพันสอง จากนิคอน Quality Express พาคุณสัมผัสหิมะฉลองปีใหม่ที่ญี่ปุ่น หก วัน สี่ คืน โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
M Resident จังหวัดเชียงราย โทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง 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 หนึ่ง
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เราจะพาผู้ชมโคจรกับการล่องเรือเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตบนเส้นทางแม่น้ำกกในจังหวัดเชียงรายครับหลังจากที่ล่องเรือมาได้สักพักเราก็มาถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรที่ไกด์สาวแสนสวยของเราภาคภูมิใจที่จะนำเสนอกันแล้วล่ะครับ
ถึงแล้วนะคะหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนั่งเรือมาประมาณห้าสิบนาทีค่ะก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจ
อืม อืม นั่นก็คือ
ขี่ช้างค่ะ
โอ้โหนี่ครับผม
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโต ไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา
คุณผู้ชมพร้อมแล้วเลย
หางยาว
เออไอการท่องเที่ยวรูปแบบนี้น่าสนใจดีเหมือนกันนะมันมาได้ไงอ่ะ
ใช่ค่ะก็เริ่มแรกเนี่ยเมื่อก่อนหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้มีช้างมากมายขนาดนี้นะคะ
อืม
เริ่มแรกเลี้ยงเพียงแค่เชือกเดียวแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
แล้วก่อให้เกิดรายได้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะขยับขยายขายวัวขายควายแล้วก็หันมาประกอบอาชีพนี้เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับชุมชนเนี่ยค่ะ
อืม เอ้า อืม อืม
ตอนนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นรายได้หลักแล้วค่ะ
แต่พี่จ๊อบก็ลองดูนะคะว่าเขาก็ยังไม่ทิ้งภาพบรรยากาศแบบเดิมๆนะคะก็คือมีการปลูกข้าวข้าวโพดก็แล้วแต่หน้านะคะว่าฤดูนี้ปลูกอะไรฤดูนั้นปลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อ่า เออ สวยมากๆทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยทีเดียวมันไม่ใช่เส้นทางเซตนะมันเป็นเส้นทางของวิถีชุมชนของเขาจริงๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งการนั่งช้างแบบนี้ครึ่งชั่วโมงเขาคิดราคาอยู่ที่สองร้อยบาทครับโดยช้างหนึ่งเชือกสามารถนั่งได้สองคน และตอนนี้น้องช้างก็พาพวกเราเดินเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนในหมู่บ้านกะเหลี่ยงรวมมิตรกันแล้วล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ผมขออนุญาตลงไปเดินสัมผัสใกล้ๆกันซะหน่อยดีกว่าครับ ว่าแต่ว่าหมู่บ้านนี้รวมมิตรยังไงน้องริบบิ้นเล่าให้พวกเราฟังกันหน่อยดีกว่าครับ
ตรงนี้ปัจจุบันกลายเป็นศูนย์กลางแล้วของชาวเขานะคะในอำเภอเมืองเชียงรายก็มีทั้งชาวปกากยอนะคะหรือว่ากะเหรี่ยงทั้งลาหูนะคะลีซอม้งไทลื้อ
อ๋อ มูลาหู ยีซอ โอ้โห
ค่ะ
หลากหลายเลยนี่คือที่มาของชื่อ
ที่มาของคำว่ากะเหรี่ยงรวมมิตร
กะเหรี่ยงรวมมิตร ก็คือมันการรวมกันของหลายๆชนเผ่า
ใช่
ค่ะ
เข้าไว้ด้วยกัน
พี่จ๊อบลองดูเลยค่ะนี่ทอผ้ากันแบบ
อืม
เรียลิตี้เลย
เนี่ยแล้วสีแดงแบบนี้มันคืออะไรครับ
มาให้ลูกเขย
ฮะ
ทำให้ลูกเขยค่ะ
อ๋อทำให้ลูกเขย
อ๋อลูกสาวเขาจะแต่งงานค่ะ
อ๋อ อ๋อภายในหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรแห่งนี้นะเราก็จะเห็นวิถีชีวิตเห็นวัฒนธรรมและความแตกต่างของ แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งรวบรวมอยู่ภายในที่เดียวกันนี่แหละครับคือเสน่ห์และความน่าสนใจของการมาสัมผัสเลียบลุ่มน้ำกกกับวิถีชีวิตแบบนี้อยากให้คุณผู้ชมลองมาสัมผัสด้วยตัวเองอันนี้รับรองว่าต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับผม
พี่จ๊อบทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อนี่ไงกำลังแต่งภาพที่เมื่อกี้นี่เราถ่าย
ไหนคะพี่
เราถ่ายกันไว้ไงเราถ่ายกันไว้มากเลย
ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะพี่
อ้าวแน่นอนสิครับคุณมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วแค่เลือกภาพที่เราถ่ายเก็บไว้จากนั้นก็นำมาใส่ลูกเล่นที่แต่งภาพอยู่ในตัวกล้องอยู่แล้วนี่ดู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 ต้องการทำเป็นภาพ Fish Eye มันก็จะได้ภาพที่มีลักษณะโค้งแบบนี้นี่เป็นไง หรือใช้ Effect Filter เป็น Cross Screen โอ้โหสดว้าวว้าวขึ้นมาเลย
โอ้ยทำได้ขนาดนี้เลยพี่จ๊อบ
หรือ Color Balance ก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนี่นี่ดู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 เป็นไง
โอ้
โอ้โห
โหยสวยมากพี่จ๊อบสวยมากๆอ่ะ
อ่านี่
เป็นไงคะพี่จอบหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร
น่ารักมากคือเส้นทางเขาเที่ยวกันแค่นี้เหรอเราเที่ยวต่ออีกได้ไหม
ก็ถ้าออกจากบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะคะเราก็จะไปทางเชียงใหม่อะค่ะค่ะ
อ๋อที่บอกว่าไปทางสบกก
สบกกค่ะ
สบกกที่จะไปทางแม่น้ำโขงอะไรเงี้ยถ้าเราเปลี่ยนแนวปั๊บไปทางนั้นได้ไหม
ใช่
ได้ค่ะ
ไปถ้าอย่างนั้นผมว่าอีกหนึ่งเส้นทางน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเกิดเส้นทางการท่องเที่ยวเส้นใหม่ขึ้นแล้วล่ะครับโดยเราทั้งสามคนจะขอกลับลำเรือไปทางทิศเหนือเพื่อมุ่งหน้าสู่แม่น้ำโขงเป้าหมายใหม่ของการล่องเรือในครั้งนี้ที่บริเวณอำเภอเชียงแสนรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับแต่ระหว่างเดินทางตอนนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการอุดฟันจากที่ปรึกษาทางด้านการโคจรนำมาฝากผู้ชมกันด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับทันตสุขภาพเกี่ยวกับวัสดุอุดฟันมาเล่าให้ฟังนะครับ วัสดุอุดฟันของเรานี่มีอยู่สองประเภท ประเภทแรกก็คืออมัลกัมเป็นโลหะ ข้อดีของวัสดุพวกนี้ก็คือจะแข็งแรง แต่จะมีข้อเสียก็คือว่าสีไม่เหมือนฟันนะครับ ประเภทที่สองเป็นวัสดุที่สีเหมือนฟัน เราเรียกว่าคอมโพสิต ข้อดีก็คือมีความสวยงาม เมื่อก่อนเราจะใช้อุดฟันหน้าเป็นหลัก แต่ในช่วงระยะหลังเราจะเริ่มใช้อุดฟันหลังกันมากขึ้น ซึ่งก็จะมีคำถามจากคนไข้ว่าฟันที่เขาอุดไว้ที่เป็นอมัลกัมเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นวัสดุสีขาวได้ไหม วิธีการก็คือเราก็จะให้คนไข้กัดกระดาษก๊อปปี้ลงมา จากภาพเราจะเห็นจุดที่ติดสีอยู่สองจุดอยู่บนฟัน จุดนี้จะเป็นจุดที่ฟันตรงข้ามกัดลงมาชนกับฟันที่เราจะอุดโดยตรง จากนั้นเราก็จะมาดูขอบเขตว่าถ้าวัสดุอุดครอบคลุมไม่ถึงจุดนี้ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นวัสดุสีเหมือนฟันได้เลย ในกรณีที่ขอบเขตของวัสดุอุดกว้างออกไปกว่านี้นะครับ เราจะแนะนำให้อุดด้วยอมัลกัมซึ่งทนทานดีกว่า สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ผู้ชมทุกท่านมาตรวจสุขภาพฟันกันทุกหกเดือนนะครับ เพื่อที่ให้ทุกคนจะได้มีสุขภาพฟันที่แข็งแรง แล้วก็ยิ้มสวยกันทุกคนนะครับผม
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
บรรยากาศดีไหมคะพี่จ๊อบ
สุดยอดสวยมากๆเลยอ่ะบรรยากาศสองฝากฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขามีการเกษตรกันนะตามสันดอนที่มันเกิดขึ้นก็มามีการเพาะปลูกทำการเกษตรกันด้วยซึ่งก็จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลุ่มน้ำสำคัญที่อยู่คู่กับจังหวัดเชียงรายแล้วก็เป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงของจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าจอดกำเจ้า
เอาจอดกำทำไมล่ะครับผมถึงแล้วเหรอครับ
อ๋อ ยังไม่ถึงเลยค่ะพี่จอบอีกนิดนึง
แล้วจะจอดทำไมล่ะครับเสียเวลาผมว่าเรามุ่งหน้าสู่น้ำโขงเลยดีกว่าครับผม
พี่จอบไม่เห็นเหรอคะนู่นน่ะฝายอยู่ปูนน่ะปูน ตั้งปูนเลยอ่ะ
อ้าวแล้วทำไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวเราลงเรือไปแล้วกันค่ะแล้วก
ลงเรือ
็
อีกนิดเดียวค่ะจะถึงเวียงชัยละ
อืม
เอาเวียงชัยแล้วเวียงชัยมีอะไรไหม
ค่ะ
ก็พี่จ๊อบสนใจอยากไปเที่ยวดูไหมล่ะ
อยากเลยแต่มีอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ
แน่นอน
สัญญาเขาเลยนะ
สำหรับพี่จ๊อบจัดให้
จัดให้เต็มๆเลยเวียงชัยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคคุณผู้ชมแวะแป๊บหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องราวน่าสนใจอำเภอเวียงชัยมีอะไรจอดเรือกำก่อนนะอ่ะไปจอดเรือกำ
กำ
ไป ซึ่งที่อำเภอเวียงชัยจะมีเรื่องราวอะไรให้พวกเราไปสัมผัสกันนั้นกลับมาติดตามชมกันช่วงหน้าครับแต่ตอนนี้ไปพบกับกิจกรรมดีๆที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าครับ
ผ่านไปแล้วครับกับงาน The Avengers ไนน์ Smile Concert กิจกรรมสุดพิเศษสำหรับสมาชิกเมืองไทย Smile Club เพื่อเป็นการร่วมฉลองครบรอบ เก้า ปีแห่งความสุข เก้า ปีแห่งรอยยิ้ม โดยมีเหล่าศิลปินฮีโร่ทั้ง เก้า มาร่วมสร้างความสุขสนุกสนานให้กับทุกๆคนที่มาร่วมงานนี้อีกด้วย แล้วพบกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ครั้งต่อไปนะครับ สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายกับการเดินทางท่องเที่ยวที่ยังไม่มีใครทำกันโดยร่องเรือเส้นทางแม่น้ำกกไปยังแม่น้ำโขงจุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้และตอนนี้พวกเราก็มาแวะกันที่อำเภอเวียงชัยครับ สวยดีเหมือนกันนะบรรยากาศแบบนี้
ใช่ค่ะ
อำเภอเวียงชัยนี่มีความโดดเด่นอะไรยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยสิ
ก็อำเภอเวียงชัยนะคะ เป็นอำเภอเล็กๆ ที่อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายมากนัก
อ
เป็นืเมืองที่สงบ
ม
แต่ว่ามีโบราณสถานที่สำคัญหลายที่เหมือนกัน
เช่น พุทธสถานพระเจ้ากือนา มีหลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนาที่ถูกปกคลุมด้วยต้นโพอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี แล้วก็มีวัดโบราณเวียงเดิม ซึ่งสร้างตั้งแต่ราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า และยังมีพระพุทธรูปโบราณพิพิธภัณฑ์ของโบราณอีกด้วยค่ะ
อืม โอ้หลากหลายเนาะ โอ้ โหน่าสนใจมากเลยนะ โอ้โห สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตมาฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่าจุ๊บค่ะ
คุณจุ๊บครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรครับศูนย์ศูนย์นี้
ค่ะตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาและวัฒนธรรมโดยเฉพาะ โดยเฉพาะไตยวน
นอกจากเรื่องของการแสดงเป็นศิลปวัฒนธรรมแบบนี้แล้วมันยังมีอะไรอีกไหมภายในศูนย์แห่งนี้ที่ทำการเผยแพร่ให้กับคนรุ่นต่อๆไป
เราก็จะมีภูมิปัญญาอยู่เป็นเป็นฐาน
ที่บอกว่ามีฐานต่างๆนานามีฐานอะไรบ้าง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากฐานอาหารก่อนเลยไหมคะ
อันนี้เรียกอะไรครับ
ค่ะ ตัวนี้เรียกว่าข้าวส้มนะคะ จะเป็นข้าวคลุกกับมะเขือเทศ
นี่เป็นอาหารของ
อ่าชาวไตยวนค่ะ
ไตยวน
ค่ะ
เหมือนกับกินข้าวผัดแบบ บ้านๆสมัยก่อนนะ
อ่าอ่าใช่
ที่เขาใส่มะเขือเทศลงไปด้วยเนาะซึ่งนอกจากฐานทำอาหารแล้วที่นี่ก็ยังมีฐานการปักผ้าลายโบราณซึ่งเป็นลวดลายดอกกระดังงาถือได้ว่าเป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของล้านนาให้ได้ทดลองทำกันอีกด้วยแต่นอกจากฐานปักผ้าแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งฐานนั่นก็คือฐานการประดิษฐ์โคมล้านนานั่นเองครับ
ค่ะ
พี่จ๊อบทราบไหมคะว่าอย่างโคมยี่เป็งโคมไฟล้านนาเนี่ยนะคะ ในอดีตเนี่ยใช้จุดประดับในงานประเพณี เช่นงานลอยกระทง งานยี่เป็งเดือนเพ็ญแต่ในปัจจุบันนะคะก็จะนำมาประดับตกแต่งตามอาคารบ้านเรือนเพื่อความสวยงามซึ่งทำจากไม้ไผ่นะคะกระดาษสาหรือ
อ๋อ โอ้ อืม ครับ
ปิดไว้ก่อนไม่เอามือ
ผ้า
อืมเออนะวันนี้ผมว่าอย่างนี้มันก็เก๋ดีนะเป็นของฝากได้ด้วยเนาะ เรียกได้ว่าที่อำเภอเวียงชัยแห่งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าประทับใจระหว่างการล่องเรือเปิดเส้นทางใหม่ของพวกเราจริงๆครับซึ่งขณะนี้ผมและไกด์สาวแสนสวยของเราทั้งสองคนต้องมุ่งหน้าออกเดินทางกันต่อเพื่อจะพาคุณผู้ชมไปยังแม่น้ำโขงบริเวณศพกกอำเภอเชียงแสนเป้าหมายของพวกเราให้ได้แต่ความสนุกสนานระหว่างทางจะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายโรงแรม เอ็ม Resident และอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ